ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ยาก ขอเพียงแค่กัดฟันข้ามผ่านไปให้ได้ เธอจะพบว่าสิ่งที่เธอเกือบเอาชีวิตไม่รอดนั้น แท้จริงมันคือ สิ่งที่ผลักดันให้เธอ เดินไปสู่ความสำเร็จต่างหาก ไม่มีชีวิตของใครง่าย ใครๆก็ลิ้มรสเผ็ดเปรี้ยวหวานของชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ยากข้ามก็ต้องข้ามให้ได้ ข้ามพ้นเมื่อไหร่ ก็เหมือนชีวิตได้เกิดใหม่ ข้ามพ้นเมื่อไหร่ ชัยชนะก็รออยู่ข้างหน้า ขอจงเชื่อว่า ทุกอย่างที่เธอกังวล จะดีขึ้นในเร็ววัน แน่นอน
Documented by นุสนธิ์บุค